สวัสดีครับผมคิมโบแบงผมจะมารีวิวเลโก้นะครับ แล้วผมจะเอาเลโก้ของผมนะครับ ไปสู้กับเลโก้ของเพื่อนผมนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเลโก้ของแต่ละคนกันนะครับ ไปเลย เลโก้ของคุณเวปป้าก็มี หนึ่งเลโก้ไมค์ครับนะครับ แล้วก็เลโก้ลูฟี่หนวดขาวนะครับ แล้วก็นินจาโกตัวสีขาวนะครับ โอ้คนเจเจทำเลโก้ของมัน แล้วก็ตัวนี้ เลโก้ แบ็กแมนไม่รู้ชื่ออะไรครับโรบินโอ้ไม่รู้ครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ชื่ออะไร อันนี้ก็เป็นเลโก้ในนินจาโกนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำไอ้ตัวนี้ก่อน เลโก้ Factory นะครับ เดี๋ยวไปดูของคุณเจเจครับว่ามีตัวอะไรบ้าง อันนี้ก็ของคุณเจเจนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน เลโก้นักรบครับ อันนี้ก็นักรบเหมือนกันนักรบเหมือนกันครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลโก้โรบินนะครับ ผมมันไม่เห็นหน้าเลย โอเคครับ มีปืนใหญ่ด้วยโคตรโหด โอเคครับ ผมจะมาลบกันนะครับ มาเลยมาเลยนะครับ มา
มา
มาเลย
เดี๋ยว
มาเลย
เดี๋ยว
ปล่อยผมจะปล่อยตัวมาครับก่อนนะครับ อุ้ย
ยิงแม่งเลย
มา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 เอือเอือมามามาเอือเอือตาย
นี่ยิงตายโหงเลยเดี๋ยวดิ
ตายตายไปตัวหนึ่งนะครับผมปล่อยหนวดขาวไปครับ ปล่อยระเบิดไป ปิ้วปัง ปังมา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 
ปุ้ม ปุ้ม
มามามาเอือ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 
มันตายตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆ
เอือเอือตาย ปล่อยตัวนินจาโกไปนะครับ
เดี๋ยวไอ้บ้า จะได้ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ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 
ปุ้มปุ้ม
อ๋อ
คิดจะมาฟาด
อ๋อ
ยิงแม่งเลยปุ้ม
ตายครับ
เดี๋ยวไปป้านี่มันหลุด
ตัวโรบินนะครับว้าวว้าว
บอกว่านี่มันหลุดอยู่
ว้า ว ว้า
ไปได้ไหม
ขอคัดแป๊บนะครับ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันต่อ ของตัว อะไรไปไม่รู้ครับ เริ่มเลยครับ
บุ้ม
เอื้อ headshot เลยนะครับ เหลือตัวสุดท้าย ยังไม่เหลือตัวสุดท้ายครับ ไป
บุ้ม
โอ้ยชิงไอชิงไอชิง
เฮ้ยลูกหายลูกนึงเดี๋ยว
ไอชิงไอชิง
บุ้มยิงเลยเฮ้ยเดี๋ยว
ตายครับ
หาลูกก่อนเดี๋ยว
ส่งตัวใหญ่ไปแล้วครับตึมส่งตัวใหญ่ไปแล้วครับ ตึมตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม เอ้ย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  ตาย
เย้ชนะเหลือเจอตัวเดียว
โอ้ฟังดีๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ